สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมคนเดิม คนดีคนเดิมที่ ไม่ได้ลงคลิปมากว่า 5 วันนะครับ เพราะ ป่วยอยู่บ้านนะครับ ก็ในวันนี้ครับก็มาถ่ายเช่นเคยครับ ในโรงเรียน เป็นที่รักของเรานะครับ ซึ่งถ่ายมุมเดิมครับ ก็เราจะไปถ่ายที่ที่เราเคยถ่ายกันนะครับ ที่วัดนั่นเองนะครับ เพราะที่นี้เป็นที่ที่เหมาะสมกับการถ่ายนะครับ ขี่เข้ามาครับ เจอเพื่อนนะครับ เจอเพื่อนเราก็จะ ขี่วนเล่นสักพักครับ โชว์เพื่อนครับ นี่ฮะเห็นเพื่อนครับขี่เข้าไปหาเพื่อนครับ เราโชว์กายกรรมให้ดูครับ นี่ฮะเห็นนะครับ โชว์ครับ ยืนสองขาครับ อยู่บนรถครับขย่มรถครับ เพื่อนด่าเลยครับ หลังจากขี่รถมาเจอเพื่อนแล้วนะครับ เพื่อนก็บอก ให้รีบกลับบ้านมาเลยนะครับ เพราะ ผมคนดีครับ ซึ่งจังหวะนี้ก็เบิร์นยางครับ เบิร์นยางโชว์เพื่อนครับ เนี่ยเพื่อนผมบอกว่าถ่ายคลิปอยู่นะครับนี่ครับ ไอ หน้าจืดๆเนี่ยครับ
คิดไปลงคลิปด้วยนะคลิปอ่ะ
เนี่ยกูก็จะลงเนี่ย
มาดูเพื่อนผม เอ้ย ฟังเพื่อนผมเปิดเพลงนะครับ โคตร
นั้นอะหวานเจี๊ยบเลยอะ กูสั่งแบบไม่ค่อยไม่หวาน
ซาบวนเลย
ก็หลังจากที่นั่งเล่นกับเพื่อนนะครับ นั่งคุยกับเพื่อน ไปนะครับ ก็ ส่ายหัวเลยครับ เบื่อครับ ก็เอาแว่นกันแดดลงมาเล่นนะครับ
คิดสินี่
เพื่อนๆก็ถามว่าที่ตั้งโทรศัพท์ซื้อมาเท่าไหร่ แล้วหมวกซื้อมาเท่าไหร่ครับผม
400
ไม่ได้ตอบนะครับ ก็
สั่งเอาหรือว่าซื้อที่ไหน
ตอบบ้างครับ แต่ขี้เกียจครับเพราะจำราคาไม่ได้นะครับ ก็เปิดหมวกกันน็อกเล่นไปครับ มองไม่เห็นครับ ก็เอาออกนะครับ
ลงเลยลงเลย
ก็ เราให้ ถ่ายคู่เพื่อนครับนี่ครับ เพื่อนอยู่ข้างๆนี่ครับ ยิ้มหวานเลยครับ
ถ่ายรูปกับดารา
เกย์ครับนี่ครับ เพื่อนบอกถ่ายคู่กับดาราครับ ผมนี่ส่ายหัวเลย ก็เราให้ดูบรรยากาศข้างหน้าผมนะครับ เป็นบรรยากาศที่ ร้อนนะครับ ก็แสนที่จะ อบอุ่น นะครับผม บรรยากาศตอนเย็นช่วงกลับบ้านนะครับ ก็โรงเรียนนะครับ ไม่รู้ว่าช่วงนี้หน้าร้อนหรือหน้าหนัก
ผับ
หน้าหนาวนะครับ เพราะมัน ร้อนสักส่วนใหญ่ครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูหน้าเพื่อนชัดๆอีกทีนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูหน้าไมค์ก่อนครับ หน้าไมค์ไม่มีอะไรครับ ให้ดูไปงั้นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูหน้าเพื่อนครับหน้าเพื่อนมัน
อ๋อแสบตา
เกย์นะครับ
ลมเข้าตาโอ้ปวดเลย
ไม่ใช่เกย์สิ นี่ครับ เพื่อนจึงแอคแล้วครับนี่ครับดูหน้าเนี่ยโอ้ย ใจเกเรจริงๆครับ
สุ
เห็นแล้วเสียวเลยครับ
ไหนไหนคิดซูมได้เท่าไหร่
นี่ครับซูมไปตรง
ห้าอีกเหรอ
กลุ่มผู้หญิงครับ
เหรอ
เราเห็นตรงนู้นเราจะเห็น
ไม่รู้ว่าซูมทำไมครับ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็ช่างมันแล้วกันครับแล้วตัดไปตอนที่จะถึง
ซูมได้แค่ห้าเองเหรอคิน
เออ
ก็เราตัดมาตรงที่หน้าผม เลยก็แล้วกันครับก็เอากล้องติดไปที่เดิมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการดึงถุงมือนะครับเพราะถุงมือหลุดบ่อยเหลือเกินครับเพราะสะอึก
แล้วมึงจะกลับตอนไหน
นั่งตรงนี้ยาวๆครับเพื่อนก็ อยู่ข้างๆครับไม่เหงาครับเพราะปวดประสาทมากกว่าครับ โอ้ย โทษทีครับ ปิดหน้ากากเล่นครับ นี่นั่งโยกครับเพื่อนเปิดเพลงครับนั่งโยกครับ มองซ้ายมองขวาครับ เดี๋ยวตัดไปตอน ที่จะถึงเลยแล้วกันครับพูดตัดมาหลายรอบแล้วครับ เพราะ ช่วงนี้น่าเบื่อครับ ตัดปุ๊บนะครับเพื่อนเดินมาครับนั่งซ้อนครับโอ้โห ถึงกับหันไปมองครับ นะครับนะให้ดูหน้าเพื่อนชัดๆนะครับ เนี่ยครับไอ้ที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ ดูหน้าเพื่อนครับโคตรเกย์เลยครับ มันจะหน่มหน้าผมตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะ เสยนะครับ นี่ครับ มองด้วยครับโคตรน่ากลัวเลยครับ
คิดทำไมกล้องหลอกเลยวะ
หน่ม หน้าผมตอนไหนผมก็ไม่รู้นะครับ ขอเช็ดกล้องก่อน นะครับถึงกับ เครียดเลยครับเปิดหน้ากากก่อนครับหายใจไม่ออก นั่งตรงนี้ครับยาวๆครับมีเพื่อนอยู่ข้างหลังครับ
ฉันนั่งรถกับดาราอยู่
คุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียงที่เพื่อนผมพูดนะว่านั่งกับนาราครับ ผมนี่ถึงกับส่ายหัวเลยครับว่าผมเป็นดาราตอนไหนครับ คนดูแค่ไม่กี่คนเองนะครับก็ มีเพื่อนมาปั่นคอยมา ปั่นประสาทนะครับก็ ดีครับไม่เหงาครับแต่ รำคาญนะฮะ ก็นั่งมองไปเรื่อยๆครับ นั่ง มองข้างหน้าไปครับ รอเพื่อนครับเมื่อไหร่ว่าเพื่อนจะกลับนะฮะ มองมาทางซ้ายครับเพื่อนทำอะไรข้างหลัง นะฮะ ก็ได้ให้คลิปมันเล่นไปยาวๆครับ
นั่งรถกับดารา เขาเป็นดาราเนี่ย ถามคิดว่ามึงจะไม่กลับบ้านจริงเหรอ
ถ่ายเสร็จก็กราฟ
นี่คือหน้าคนที่ไม่ได้ล้างหน้า ไอ้คินหน้ากล้องกูน่าจะหล่อกว่านี้หน่อย วันเวลานาน
กันบ้างครับหลังจากที่เห็นเพื่อนผมนั้น
ไอ้คิมไปซื้อดิมันมีโค้ดถูก
เสริมหล่อนะครับ ก็
เรียบร้อย
ถึงกับ ว้าวุ่นกันเลยนะครับก็ เดี๋ยวเราก็จะออกกันแล้วนะ ก็ เมื่อกี้กูทำท่าแล้วแต่ช่างมันนะ ก็เดี๋ยวเราก็มอง ดูลาดเราสักพักนะฮะเราก็ตัดไปตอนออกแล้วนะครับ ขยับรถนะครับพร้อมเตรียมตัวครับ
มันน่ะ
ก็ แล้ว คุยกับเพื่อนอีกสักแป๊บนึงครับก็ทำการขยับสตาร์ทรถแล้วนะฮะ ก็หลังจากที่ออกมาจากโรงเรียนแล้วนะครับ ก็จะทำการมุ่งหน้ากลับบ้านนะครับ ก็ พร้อมกับแสงพระอาทิตย์ที่ส่องเข้าตา โอ้ยสะอึกเนี่ย ที่ส่องเข้าตานะครับ ก็ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ นี่ครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราตัดคลิปกันมา ยาวนานแล้วเนี่ยถ่ายกันมาค่อนข้างที่จะนาน คลิปก็ใกล้ที่จะจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามไปด้วยนะฮะ เพราะ อยากได้ผู้ติดตามสัก100 คนนะครับ ก็ตัดไปตอนที่ผมนั้นอยู่บ้านกันเลยก็แล้วกันนะครับ ถึงบ้านสักที นะ หลังจากนี่ครับผมตัดผมมาใหม่ หล่อปะ หล่อเลย ก็ คลิปนี้อาจจะจบแล้วนะฮะเพราะ ต้องไปตัดคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ